ไม้ใหญ่โตเฟอร์นิเจอร์ Bigtimber ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Bigtimber ก็ได้มีโอกาสพาทุกท่านมาดูมาชมเนาะเบื้องหลังของการทำงานของช่างทางร้านเราบ้าง ว่าทางช่างของร้านเราเนี่ยมีกระบวนการผลิตอย่างไรบ้างก่อนที่เราจะทำการวางออกจำหน่ายนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนการขัดเนาะโดยเราจะขัดใช้กระดาษทรายแบบหยาบ แล้วก็จะใช้เครื่องมือเป็นลูกหมูเนาะตามภาพเลย วิธีขัดแบบนี้เนี่ยเราจะทำเพื่อทำการขัดเปิดหน้าไม้ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกเนาะแล้วก็จริงๆแล้วทางร้านของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนการขัดทั้งหมดสามขั้นตอน โดยจะมีขั้นตอนการขัดปรับแล้วก็สั่นนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการขัดขั้นตอนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นไม้แผ่นนี้สวยมากๆนะคะ แล้วบอกเลยว่าเป็นไม้ยางนานะ เป็นไม้ยางนาแผ่นเดียวเลย ที่สำคัญมีความหนาถึงสี่นิ้วด้วยกันนะคะ ความกว้างของหัวฝั่งหัวฝั่งนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร แล้วก็กลางแผ่นนะคะ จะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองเซน ท้ายแผ่นจะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซน โดยที่แผ่นนี้มีความยาวถึงสามเมตรเก้าสิบสามเซนเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการขัดแบบอีกประเภทหนึ่งเนาะ โดยเราจะใช้เครื่องมือเป็นรถถังนะคะ แบบนี้เลย เป็นการขัด ขั้นตอนที่สองนะคะ วิธีขัดแบบนี้เนี่ยเราจะขัดเพื่อปรับระดับหน้าไม้เนาะ เพื่อให้หน้าไม้เนี่ยมันเรียบเนียนเสมอกันเนาะ ไม้ที่เป็นคลื่นๆอะไรต่างๆเนี่ย โดยเราก็จะใช้วิธีขัดโดยใช้รถถังเครื่องมือแบบนี้เลย ขัดเพื่อปรับระดับหน้าไม้เนาะ ต่อมาเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการขัดเราก็จะใช้เครื่องมืออีกชนิดหนึ่ง โดยเป็นเครื่องมือขัดแบบสั่นนะคะ เครื่องมือแบบสั่นนี้เราจะขัดเพื่อความเรียบเนียนของเนื้อไม้เนาะ ไม้เนี่ยนะคะ การที่ไม้จะสวยออกมาได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับกระบวนการขัดด้วยเป็นสำคัญนะคะ ว่าไม้จะเนียนไม่เนียนสวยไม่สวยมันอยู่ที่ขั้นตอนการขัดด้วยนะคะ เป็นสำคัญเลย อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ กระบวนการต่อไปก็จะเป็นการเอ่อพ่น พ่นน้ำยาเนาะ เราจะพ่นน้ำยาเนี่ยก่อนทุกๆครั้งนะคะ หลังจากที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่กระบวนการนี้นะคะ ท่านใดที่กังวลในเรื่องปลวกมอดนะคะ ต่างๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราจะทำการพ่นแบบนี้ทุกแผ่นออกมานะคะ ทางร้านเราก่อนที่เราจะจำหน่ายเนี่ย เราจะทำการพ่นท็อปแบบนี้เลย โดยที่เราจะพ่นให้ชุ่มให้ฉ่ำเลยนะคะ โดยที่ให้ตัวน้ำยาเนี่ยซึมลงใต้แผ่นให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็เมื่อพ่น เมื่อ เมื่อ เมื่อเราได้ทำการพ่นท็อปบนเสร็จแล้วเราไม่ได้เพียงแค่พ่นด้านบนอย่างเดียวเนาะ ทางร้านของเราเราจะพ่นใต้ล่างด้วยนะคะ นี่เลย เราจะพ่นใต้ล่างทั้งบนและล่างเนาะ เพื่อให้ไม้เนี่ยให้น้ำยาเนี่ยมันอมให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ให้น้ำยาเนี่ยมันซึมลงเข้าในชั้นผิวไม้ให้ได้มากที่สุด การทำแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการเซฟไม้จากการ ป้องกันในเรื่องปลวกและมอดได้เป็นอย่างดีเลย เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทางร้านเราจะทำก่อนที่จะทำการลงสีทุกๆครั้งเนาะ ต่อมาเลยก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเข้าสู่กระบวนการทำสีนั่นเอง จริงๆแล้วหลังจากที่เราพ่นน้ำยาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องรอให้น้ำยาเนี่ยแห้งเซ็ตตัวให้ดีก่อนเลยเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยทำการลงสีนะคะ ส่วนโต๊ะไม้แผ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าได้ทำการจองแล้วก็มัดจำกับเราไว้แล้วเนาะ แล้วก็จริงๆเนื้อไม้ยางนาเนี่ย เนื้อไม้ของเขาจะสีออกแนวเฉดแบบสีอ่อนๆ ซีดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยอยากได้ออกแนวสีเฉดไม้ประดู่ไม้มะค่า ซึ่งออกอมส้มแดงๆหน่อยๆนะคะ เราก็สามารถย้อมให้ลูกค้าได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะให้เปลี่ยนสีหรือย้อมสีอะไรใดๆเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านนี้อยากได้สีด้านนะคะ สีที่แมทไปกับเนื้อไม้เลย คือลูกค้าไม่ต้องไม่ชอบความเงาอะนะคะ ก็แจ้งกับเราได้เลยนะคะ เราสามารถจัดทำให้ลูกค้าได้ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการเคลียร์หน้าท็อปแล้วนะคะ โดยทำการลงสีด้วยโพลีน้ำยูนิเทนสูตรด้านเนาะ เป็นการเคลียร์หน้าท็อป เตรียมที่จะจัดส่งในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ของเรานะคะ เราอยากให้คุณภาพของเราออกมาดีนะคะ เราก็จะใส่ใจในเรื่องรายละเอียดมากพอสมควรนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า เก้า สี่ สอง หก นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ Bigtimber คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ